นั่งรอรถไฟพี่น้อง จะไปทำคลิปที่ Gmunden หน่อย รอรถไฟอยู่ตรงที่หน้าอำเภอ อ่าเขาเรียกอะไร Ebensee นะสถานี Ebensee ราง Landung Landungsplatz นะพี่น้อง ตอนนี้ รออยู่ที่สถานี แรกนะคะของ Ebensee อยู่ตรงหน้าอำเภอ รถเยอะค่ะตรงนี้ จะไปทำคลิปหาทำคลิปแล้วกลับมาไล่ต่อนะพี่น้อง นะ วันหยุดอีกวันหนึ่ง ออก เที่ยวบ้างพักผ่อน <coughs> รถติดถนนนะคะทางรถไฟติดถนน ตอนนี้รอซื้อตั๋วพี่น้อง อีกไม่กี่นาทีก็รถไฟจะมานะพี่น้องเขากำลัง เปลี่ยนตั๋วใหม่นะคะกำลังอัปเดตอยู่เนาะนะคะเลยซื้อไม่ได้ เลยยืนรอถ้าซื้อไม่ได้ก็กระโดดขึ้นรถไปอย่างนี้เลยพี่น้องนะเขามาตรวจค่อยซื้อ <laughs> พี่น้อง อยู่ที่สถานีรถไฟ